ถ้าจะพูดถึงสินค้าที่มาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้ ต้องหนีไม่พ้น Doctor Jill จี ไฟว์ Essence ของเรา ที่ออกตัวแรงเปิดตัวมาไม่ถึงเดือนยอดขายทะลุ หนึ่งหมื่น ขวด กระแสดีจนดาราเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทย ใช้กันมากมายเหลือเกิน สาวแพทณปภารอมาบอกเคล็ดลับความงาม พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้ามาสู่รายการ Mouse Special อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยกระแสการตอบรับนะคะของ Doctor Jill จี ไฟว์ Essence ของเราเนี่ยเยอะมาก ขนาดที่ว่าสายถล่มทลายไม่พอกันเลยจนคุณผู้ชมต้องบอกว่าขอให้มาอีกครั้งได้ไหมอ่ะอยากจะได้โปรโมชั่นแรงๆแบบนี้จริงๆ เพราะคนที่เขาใช้ดีเขาบอกต่อว่าดีเลิศจริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องเชิญค่ะนางเอกสาวของเรามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะบอกต่อเคล็ดลับของเธอนะคะ สวัสดีค่ะคุณแพทค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับยอด หนึ่งหมื่น ขวดภายในหนึ่งเดือน
ค
ขอบพระคุณค่
สองขอบ
่ะ
ะ
แล้วนะคะเออสองขอบ
สองขอบแล้วคือยอด
คือ
แล้ว
ยอดยอดเยอะ
อาพูดตรงๆคือตกใจ
โอ
เราเราไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์หรือ
้ ใช
ค่ะ
ไม่ไม่เคยมาออกตัวให้ผลิตภัณฑ์อะไรเลย
่ เออเออเออ
เออ ถือนี่เป็นครั้งแรกเลย
แล้ว แล้วเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้
ค่ะ มาเยอะมากเพราะว่าออกพอ
คือเราเราแค่พูดไปในสิ่งที่เรา
เออเออเออ เรารับมาใช่
เราเราเรา
เรา
ไหม
เราสัมผัสค่ะ
สัมผัสได้จริงพออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าครั้งนี้ที่คุณแพทกลับมากับกระแสตอบรับนะคะ ถือว่าดีมากๆกับยอดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราให้คุณแพทเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันดีอย่างไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ เริ่มจากว่าต้องบอกว่าก่อนหน้าที่แพทจะมาเจอ Doctor Jill เนี่ยแพทก็ลองมาหลายตัวหนึ่งคือบางทีเราเห็นคนนู้นใช้อันนี้แล้วบอกว่าดี
อืม เออ
อืม
เราเห็นรีวิวเราเห็นตาม Facebook
ใช่เยอะ
อืม
เราเห็น
มาก
เราเห็นว่าเอ้ยมีการนู่นนี่อยากใช้
อยากลองเนาะ
บางทีใช้อะไรเดิมๆใช้แบบว่าผลิตภัณฑ์เป็นเซตยาของคุณหมอนานๆเลย
เออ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  ค่ะ
เราก็อยากจะใช้อะไรที่มันเป็นบำรุง
อืม
ค่ะ
พอได้ลองเนี่ยปรากฏว่าสักวันสองวันเราไม่เห็นหรอก
อืม
แพทอาจจะไปเหยอีกทีคือประมาณสัก สามสี่ วันไปละ
ไอช่วงอาการแพ้ใช่ไหม
อ่าคืออาการแพ้ใช่ไหมมันจะออก
จะมีผดแดงผื่นแดงสิว
เออ
อืม
แดงๆเกิดขึ้น
ค่ะ
และจะขึ้นไล่ตั้งแต่วันที่สามที่สี่เนี่ยทีละเม็ดสองเม็ด
อืม โอ
ทีนี้พอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราแพ้ตามมาด้วยพัง
้ ค่ะ ใช่
พอพังปุ๊บก็ไป see doctor ไง
หา
อืม
คุณหมอคือหน้า
หมอ โอ
กลับ้ไปเริ่มต้นใหม่อีกรักษาใหม่อืม
หนูแบบ นู่นนี่นั่นใช่คุณหมอเขาก็อ่ะก็ก็เหมือนเดิมก็ต้องมีการรักษากันนู่นนี่นั่น
อืม รักษานู่นนี่นั่น
สุดท้ายแล้วก็แบบหมอพูดตรงๆนะคือแพทไม่ได้มีเวลาที่จะมาแบบ
ใช
ใช้ระยะเวลาในการรักษานานขนาด
่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถูกหรือไม่แบบ
นั้นเพราะว่าหน้าเราต้องใช้ตลอด
เออ
แพทไม่ได้มีเวลามาเจอคุณหมอ
เวลา
ใช
everyday นะคือ
่
อืม
ไม่ได้สามารถมาพบว่าโอ้คุณหมอทุกวันหรือทุกอาทิตย์
เออเออแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ
แพทก็บอกว่าเอาเอาอะไรก็ได้หมอที่แพทใช้แล้วไม่แพ้
เออ เออเอาขอถามง่ายเนอะ
เออเออเออคุณหมอเขาก็บอกว่าอ่ะ ถ้าแพทคิดว่าจะให้หมอแนะนำหมอก็แนะนำตัว
ค่ะ
ดร. จิวให้
อืม
ไอตัวจี
เออ
ไฟว์ Essence
ค่ะ
แพทก็พูดตรงๆคือไอลองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะทั่วไป
ใช่มันเยอะมันเยอะ
แต่ส่วนหนึ่งที่แพทกล้าตัดสินใจรับมาวันนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าคุณหมอได้
อืม
test แล้ว
ค่ะ
อืม
แพทก็บอกโอ้ย test ก็ test กันทั้งนั้น
ใครๆเขาก็ test กันนะ
ที่เราเจอกันว่าได้รับผลตอบรับเป็น
เออ
เออ
อย่างดีจากคน
เออเออเออ
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือคนที่เราให้ให้ให้เราลองก็คือเป็นคุณหมอเองเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือเรากล้าการันตีกับเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคุณหมอ
ร้อยกว่าชีวิต ด้วย ด้วยด้วยตัวคุณหมอแล้วแต่ว่าด้วย
อืม
เออ
การรับประกันจากคุณหมอไงคะว่า
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยคุณหมอให้เพื่อนคุณหมอ test ด้วย
เฮ้ย
ค่ะ
คือหมอให้หมอ test
ใช่
แล้วผลเป็นไงพอหมอลอง
ผลตอบรับคือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคุณหมอนะคะที่ได้ลองเนี่ยพึงพอใจ
ค่ะ อืม
อืม
เฮ้ย
คุณหมอบอกคำนี้กับแพทมาว่า คือหมอได้ test แล้วไม่ได้ test กับคนปกติ
ค่ะ test กับหมอ
เออ
test กับหมอด้วยกันเอง
เลย
แล้วในนั้นมันมีสารสกัดอะไรบ้างคะ
ที่ทำให้มันเด้งใช่
ค่ะ ใช
ใช่
ไหมคะ
่
ก่อนที่ไปสารสกัดอะแพทขอพูดถึงโปรโมชั่นก่อน
ได
อืม้
โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะแพทให้เต็มๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งขวดเนี่ยปกติแพทจะขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแต่ขอแค่ร้อยสายเท่านั้นนะคะ
นี่ไงคุณผู้ชมอย่าชะล่าใจนะเออ
หนึ่งร้อยสายเท่านั้นกับโปรที่สองนะคะบางคนบอกว่าอยากใช้แบบต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
แพทให้สองขวดเลยปกติเนี่ยห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช้ยาวๆเลยเออ
บาทแต่ถ้าคุณโทรมาทันห้าสิบสายคุณจะได้ไปในราคาสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ลดไปอีกอืม
บาท
โอ้โหเกับ
อืม
แต่ที่พิเศษกว่านั้นแพทแถมตัวนี้ให้ด้วย
ครึ่ง อะไรเอ่ย เอ้ยตัวนี้ love
เป็นแปรงทำความสะอาดใบหน้านะคะจากประเทศเกาหลี
ค่ะ อืม
จริงๆมูลค่าของมันคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณโทรมาทันห้าสิบสายและอยู่ในโปรโมชั่นสองขวด
ฟรีไหม เออ
เอาไปฟรี
นี่ไงใจดีแบบ
ให้ฟรีไปเลย
เอาไปฟรี
นี้ใจดีแบบนี้
เออ
จริงๆแพทก็ถามว่าคุณหมอทำไมไม่แถมอย่างอื่นเหมือนที่คนอื่นเขาแถมกัน
เออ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 เขาแถมกระเป๋าแถมอะไรอย่างเงี้ย
แถมกระเป๋า แถมอะไรนู่นนี่นั่นคุณหมอว่า
เออ
ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผิวไม่แพทอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
สุดท้ายแล้วคนใช้ของดีแค่ไหนถ้าคุณไม่รู้จักทำความสะอาดใบหน้าให้มันสะอาดก่อน
อืม
ค่ะ
ใช้ไปแพงแค่ไหนมันก็เท่านั้น
จริง
คุณหมอก็เลยแถมให้คู่กันว่าก่อนจะใช้
อ๋อ
ดร.จิวก็ใช้แปรงทำความสะอาดใบหน้า
ทำความสะอาด ตัว
ให้มันล้ำ
ก่อน
นี้คือแปรงทำความสะอาดใบหน้า
ลึกเข้าไปอีกอืม
ใช่ค่ะ
ใช้กับโฟมใช่ไหม
ถูกต้องซึ่งตรงนี้ขนจะนิ่มมากเดี๋ยวลอง
เออ
test ขนนะ
มันนุ่มมันนุ่มมาก
อ่ะลองลองลอง
นี่
เออ
จริง
คือขน
นุ่มจริง
นุ่มเหมือนสำลี
มาก
ด้วยเออนุ่มจริง
เลย
นี่แล้ว
ด้วย
นี่ไงคราวที่แล้วลองมันนุ่ม
ในระหว่าง ในระหว่างที่คุณใช้เนี่ยคุณเปิดปุ่มมันจะมีการสั่น
ค่ะ
อืม
การสั่นหนึ่งเป็นการนวดด้วยไปในตัวนะคะมันจะ
ค่ะ
อ๋อ
มีการสั่นเนี่ยตึ๊ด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 อย่างที่สองคือมันจะทำให้พวกเซลล์ต่างๆที่มันตกค้าง
ไอ้พวกนี้ใช่ไหมรูขุม
พวกสิ่ง
อืม
ขนพวกเนี้ย
สกปรกต่างๆที่อยู่ตามรูขุมขนมันจางหายไปแต่สำหรับ
โอ้ มันเอาออก
ดร. จิล จี ไฟว์ Essence นะคะแพทเคยเป็นพิธีกร
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ไอ้แบบนี้แพททำมาหมดแล้ว
เออเชื่อเชื่อเชื่อ
เจอสินค้าเยอะมากเจอ
ใช่กี่
เออ
สินค้าเยอะมาก
กี่สินค้ากี่ตัวกี่ตัวแพทพูดมาให้เขาหมดละ
อืมอืม
เออ
คือส่วนใหญ่ในผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะมีสเต็มเซลล์หรือไม่วิตามินซีหรือไม่ก็สารสกัดจากนู่นจากนี่จากนี่นั่น
ค่ะ เออ เออ อย่างละนิด อย่างละนิด อย่างละนิดเออ
ถูกแต่ยังไม่เคยมีใครนะคะที่เขาเรียกว่าสกัดจากสเต็มเซลล์มาได้ห้าชนิดเป็นไฟว์อี
มีอะไรบ้าง
จี เอฟ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารสกัดเป็น
โอ้
growth factor
ค่ะ
ที่เราสกัดออกมาจากสเต็มเซลล์
ค่ะ
โอ
บางคนเข้าใจแต่
อืม
้
สเต็มเซลล์สเต็มเซลล์แต่สเต็มเซลล์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงว่าสเต็มของเซลล์นั้นถูกไหมคะ
ใช่ อ่ะฮะอ่ะฮะ
เราไปดึงไอ้ growth factor จากสเต็มเซลล์ออกมา
อ๋อ
growth factor เนี่ยในวงการแพทย์ผิวหนังรู้จักกันดีมากๆ
ค่ะ
เออ
นะคะฉีดกันเนี่ยเข็มละ แสน
แพงมากเลยนะ
เออ
แต่เวลาไปฉีดผิวหรือว่าที่เขาบอกว่าเห็นผล
อืม
อืมอืมอืม
แน่นอนมันเห็นผลจริงๆ
เออ
ใช่
แต่คุณมีสตางค์จ่ายหรือเปล่าล่ะ
มีแสนหนึ่งไหมอะ
เออถูกจริง
แสนหนึ่ง
มีไหมอะครั้งละแสนอะ
ถูก
ถูกต้องถ้าไม่มีเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยคุณได้แน่ๆนะคะตัวแรกเลยคือ
ไม่ไหวเหรอ ค่ะ
Apple อี จี เอฟ นะ
ค่ะ
อืม
คะเป็นสารสกัดจาก Apple ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องให้ผิวกระจ่างใสนะตัวที่สองคือ
อ๋อ
Argan อี จี เอฟ นะคะ
ค่ะ
Argan คุณอาจจะไม่ค่อยได้ยิน
เออคืออะไร
มันเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดนี้เลยโดยเฉพาะนะคะช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอยต่างๆบน
อื ม อู้ตายอาแกนน่ะเห
ไม่ปกติคือ
ใบหน้า
รออาแกน
เราไม่เคยได้ยินตัวนี้นะ
ตัวที่สามก็คือ
ค่ะ
Rose อี จี เอฟ
กุหลาบ
กุหลาบซึ่งก็ขึ้นชื่อ
อืม
เออเออเออ
ทางผลิตภัณฑ์ก็จะเน้นกุหลาบเป็นตัวตัวหลักนะคะสำหรับอันนี้ก็เพิ่มให้ผิวหนังของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น
ใช่เน้นเน้นเน้นอืม
อืม
ค่ะ
ตัวที่สี่นะคะนั่นก็คือเซนทรา
ค่ะ
เซนทราถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่าใบบัวบก
อะไรอ่ะ
เออ
นั่นเอง
เออ
เออ
ใบบัวบกส่วนใหญ่ก็กินแก้ฟกช้
เออช้ำใ
ใช่ใช่
ำเออใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์ของตัวใบบัวบกเนี่ยช่วยให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะตัวสุดท้ายก็คือ Grape อี
น เออ โอ้
จี เอฟ
ค่ะ
อืม
Grape ก็คือองุ่นรู้กันอยู่แล้วองุ่น
องุ่น ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องอทำให้ผิวคุณแข็งแรงขึ้น
วิตามินซีเยอะ
ใช่ค่ะปกป้อง
ปกป้อง
อืม
ผิวด้วยถูกต้อง
ผิวของคุณอืม
อืม
ค่ะวันแรกนะคะหลังจากใช้ไปเนี่ยตื่นขึ้นมาผิวแพทนุ่มขึ้นแล้วก็ดูเด้งขึ้นถามว่าทำไมคือจริงๆตัวแพทเป็นคนอาบน้ำอย่าเรียกว่าน้ำอุ่นอาบน้ำร้อน
ค่ะ ที่เล่าให้ฟังใช่
เออ
อาบน้ำร้อนแล้วก็
ไหมโอ้
นอนห้องแอร์
เออผิวแห้งอยู่
นางเป็น
ทั้ง
นี่
แล้ว
สอง
นี่ผิวเธอทนได้ยังไงเนี่ยโอ
ทำให้ผิวแห้งแน่ๆ
ใช่ไงทั้ง
้
อืม
สองอย่างคือมันตัวทำลายอยู่แล้วเสร็จ
ค่ะ
อืม
โดยช่างแต่งหน้าแพทไม่ได้รับรู้เองคือจริงๆแพทก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่มาได้รับการการันตีจากช่างช่างแต่งหน้า
ที่เขาทำหน้าเราประจำใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าผิวผิวแกดีขึ้น
จับหน้าทุกวัน เอ้ย
ผิวแก
เออ
พูดมาก็ดีใจเนาะ
ดีขึ้น
เออ
และหลังจากใช้ไปประมาณเจ็ด เจ็ด แปดวันนะคะประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเรากระจ่างใสขึ้น
เออนี่
อืม
และถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยไอ้พวกรอยดำจากสิวหรือว่า
ไง ค่ะ
เราไปแพ้อะไรมาอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อย่างอย่างจังเนี่ยเป็นคนมีรอยบนหน้าเยอะต้องทำเลเซอร์ตลอดเวลาถ้าสมมติว่าไปทำเลเซอร์แล้วมาใช้ตัวด็อกเตอร์จิวตัว
อืม
อืม
นี้ได้ไหม
มันเสริมกันนะคะคนทำเลเซอร์บางคนจะช้ำจะเป็นจ้ำ
เขียว
ใช่
แดง
เออ
หรืออะไรก็แล้วแต่กว่ามันจะกว่ามันจะฟื้นตัวนี้จะทำให้มันเร็วขึ้น
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
มันจะจางลงเร็ว
อ๋อ
ถูกต้องหรือแม้แต่คนที่ฉีดโบท็อก
ขึ้นเฮ้ย อ๋ออ๋อ
ว่าอยากให้หน้าเล็ก
แป๊บแป๊บมันก็หายแล้วโบท็อกอ่ะ
ถูกแต่ตัว จี ไฟว์ Essence ของเราเนี่ยนะคะจะทำให้ระยะของโบท็อกที่คุณไปฉีดมาเนี่ยยืดให้มันยาวขึ้น
อืม ประหยัดตังค์เลยทีเนี้
อืม
จากหกเดือนเป็นเจ็ดเดือนเป็นแปดเดือน
ย อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้อยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษอย่างที่คุณแพทบอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าวันนี้ถ้าคุณซื้อค่ะหนึ่งขวดนะคะจากราคาปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดเหลือค่ะพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกนะ
ใช่
และอีกโปรหนึ่งถ้าคุณว่าอยากจะได้เพิ่มจำนวนขึ้นมาอีก ซื้อ สอง ขวดเลยค่ะจากปกติเอ่อห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อยากใช้ยาวๆเนาะ
บาท ก็ลดเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ห้าสิบ สายแต่สำหรับใครที่ซื้อนะคะเรามี เป็นแบบแปรงทำความสะอาด
ใช่แปรงด้านหน้าที่เห็นนะคะ
เออให้
อืม
มูลค่าหนึ่งพันห้าร้อย
ด้วย
บาทแพทแถมให้ฟรีๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะคะว่าอันนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแพทใช้เองกล้าการันตีว่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แรกจริง
จริงๆแล้ว การการันตีของแพทมาจากที่คุณหมอนี่แหละค่ะ
คุณหมอใช่
ๆค่ะ
คุณหมอแนะนำแพทถึงมั่นใจและกล้าบอกต่อนั่นเอง
ไหม ค่ะ ใช
เออ
นะคะที่สำคัญขอบพระคุณสำหรับ
่
หนึ่งหมื่น ขวดเจ้าค่ะ
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวคราวหน้ามาคุณแพทย์ขาแสนขวดแล้วค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณแพทย์มากๆเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณ
มาบอกต่อ
ขอบคุณ
แพท
สิ่งดีๆให้คุณผู้ชมนะคะ เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ แล้วคราวหน้าเราจะมีสินค้าพิเศษอะไรกลับมาพบกันได้อีกครั้งคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย
โปรโมชั่น ดรจิว จี ไฟว์ Essence สองขวดจากราคา ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีแป้งพรอบบิ้งจากเกาหลีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ของดีโปรโมชั่นเลิศขนาดนี้ รีบโทรมาเลย ถ้าจะพูดถึงสินค้าที่มาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้ ต้องหนีไม่พ้น ดรจิว จี ไฟว์ Essence ของเรา ที่ออกตัวแรงเปิดตัวมาไม่ถึงเดือนยอดขายทะลุ หนึ่งหมื่น ขวด กระแสดีจนดาราเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทย ใช้กันมากมายเหลือเกิน สาวแพทณปภารอมาบอกเคล็ดลับความงาม พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ห้า นาที
สี่สิบสายค่ะ วิว
ห้า นาทีที่คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนแปลงได้
ห้านาทีที่จะทำให้คุณสวยขึ้นค่ะ
และ ห้า นาทีสำหรับเคล็ดลับดีๆที่เราจะมาบอกวันนี้ค่ะพี่มิ้น
ว้าว
โอ้ยเพราะว่าที่นี่คือศูนย์รวมสินค้าดีมีกระแสที่ดาราและเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยใช้ดีแล้วกล้าบอกต่อค่ะ
อืม ใช่เลยล่ะค่ะวันนี้วันนี้เอาใจสำหรับคนที่อยากจะมี ผิวหน้าดีเอ
โอ้จริงเหรอหน้าเด้งหน้าเด็กหน้าเป๊ะปะ
อ แบบนี้เล้ย
โอ ยคือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอค่ะเขามีการวิจัยขึ้นมาแล้วก็ทดลองโดยคุณหมอเองทั้งหมดร้อยคน
อืม ค่ะ โอ้
เก้าสิบเจ็ดคนพึงพอใจ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณหมอพึงพอใจ
คุณหมอพึงพอใจแล้วก็มาบอกต่อแพทย์ค่ะ
แล้วเราเป็นใคร
เราต้องใช้สิ
หมอยังพอใจ
โอ้
โอ้ยอืม
ยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณแพทย์ณปภาของเราเขาบอกว่าคุณหมอแนะนำมาเคล็ดลับของเขาคืออะไรดียังไงไปฟังคุณแพทย์ละกันนะคะเชิญเลยค่ะ
อืม ไปแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับนะคะของแพทเนี่ยก็คงจะต้องเป็น ดร. Jill จี ไฟว์ Essence อย่างแน่นอน เคล็ดลับที่ได้มาตัวนี้เนี่ยได้มาจากการที่เราเนี่ยแหละค่ะไปลองใช้ผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นนี่นั่นแล้วเกิดอาการแพ้ก็เลยต้องมีการไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าตัว ดร. Jill จี ไฟว์ Essence เนี่ยแหละที่คุณหมอการันตีด้วยตัวของคุณหมอเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยคุณหมอได้ทำการ test กับคุณหมอด้วยกันเองนะคะและได้การยอมรับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่พึงพอใจตัว ดร. Jill จี ไฟว์ Essence นะคะมี growth factor ที่เราได้มาจากการสกัด สเต็มเซลล์นะคะทั้ง ห้า ชนิดค่ะ นั่นก็คือ Apple นะคะก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น Argan นะคะทำให้ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ Rose อี จี เอฟ นะคะจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว Centella นะคะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนขึ้น Grape อี จี เอฟ ก็คือองุ่นทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ใช้ไปแล้วนะคะหนึ่งวันและใช้ต่อเนื่องมาจนถึงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทำให้แพทได้รู้ว่าผิวของแพทเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผลของมันนอกจากจะทำให้ขาวกระจ่างใส นุ่มชุ่มชื้นแล้วยังทำให้ผิวของคุณยกกระชับ แล้วก็เต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับตัว ด็อกเตอร์ Jill จี ไฟว์ Essence นะคะ เพราะว่าคุณหมอแนะนำมาแล้วก็ทำให้แพทมั่นใจที่จะแนะนำต่อด้วยค่ะ
โอ้ยบอกแล้วคุณผู้ชมว่าเคล็ดลั่บจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
โอ้ ย แม ดารานี่เขาดีเนาะ
ใช
เวลาเขาจะใช้อะไรเดี๋ยวเขาจะคิดเยอะ
่ คิดเยอะมาก
เพราะว่าเขาออกสื่อเขาเจอคนเยอะ
โอ้ จริง
ใช้สินค้าที่คุณหมอการันตีกันแบบนี้เราก็สบายใจไงอืม
ใช่แล้วค่ะต้องบอกนะว่าจริงๆแล้วคุณแพทเนี่ยเขาไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้าอะไรเลย
ค่ะ จริง
แต่เขาบอกดรจิวเนี่ยนะโหมันสุดยอดมากอะ
โอ้
ก็เลยโอเคเลยยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย
ใช่แล้วค่ะอืม
เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูว่าเนื้อเขาเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นแบบ
ดีเลยค่ะค่ะค่ะ
essence น้ำนม
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวส่งให้ดูนะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหม
นี่ โอ้
ขาวๆแบบนี
ขอลองขอล้องขอลองขอลอง
ขอลองขอลองขอลองหน่อยนี่ค่ะพี่มิน
โอ้
นี่นะคะคุณผู้ชมขาดูนะเขาบอกว่ามันเป็น essence น้ำนมที่สามารถซึมได้อย่างรวดเร็วบางเบาแต่บำรุงได้แบบล้ำลึกแล้วผิวของคุณจะพบว่าพอคุณใช้ปุ๊บตื่นมาหน้าคุณจะนุ่มนวล
เลยอ่ะ อ๋อ
ชุ่มชื้นกระจ่างใส
อ๋อ
แล้ววันนี้นะคะโปรโมชั่นที่จะให้ขอบอกว่าแรงที่สุดเลย
แรงแบบนี้คุณผู้ชมอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้น
เอ อถ้าอยากได้นะเอาไปเลยค่ะสำหรับโปรพิเศษของเราหนึ่งขวดราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นลดเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแต่คุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้สองขวดแบ่งเพื่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สองขวดจากราคาปกติ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะเขาลดพิเศษเลยเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โอ้โห
แล้วยังไม่พอค่ะพี่มิ้น
ค่ะ
แถมให้เลยนี่
โอ้ยอะไรอะคะเนี่ย
แปรงพรอปวิ่งค่ะ
อุ้ยเป็นอะไรอะ
เขาบอกว่าแปรงตัวนี้นี่นะคะมาจากเกาหลีมูลค่าถึง หนึ่งพันห้าร้อย
โอ้
บาทเวลาคุณใช้นะคะเอาแปรงมาแล้วก็ใส่บีบโฟมล้างหน้าของคุณที่ใช้อยู่แล้วแล้วก็โดนน้ำจุ่มน้ำนิดหน่อยเสร็จแล้วก็มาปั่นที่หน้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ เหรอ
หน้าก็สะอาดเนียนใสล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะทานี่เลยค่ะดรจิวของเรา
โอ้ โอ้โห
มันจะซึมซับหน้าจะเด้งได้ทันทีเลยตอนนี้สายแล้วนะแล้วนะ
รีบโทรรีบโทรเอาล่ะวันนี้รีบไปทำสวยอีกแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าเนาะ
อุ้ย ใช่แล้วค่ะกลับมาหน้าเด้งๆนะคะกลับมาคราวหน้าพบกันในรายการห้านาที
สี่สิบสายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย